ถามเลยเนาะ
แฟชั่นโชว์แฟชั่นโชว์
วันนี้มาเดินแฟชั่นโชว์กันเนาะใช่ไหม
มามาเดิน
ครับ
แคทวอล์กมา
ใช่ครับใช่ครับมีมีครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาเป็นไงบ้างกับ
มีครับ
เป็นไงบ้างคะ
เออกับกับงานแรกปะของปี
ใช่ครับงานแรกของปีแล้วก็เป็นงานแรกที่ได้เดินแฟชั่นโชว์ด้วย
เป็นงานแรกของปีครับ ใช่ครับ
อ่า
ก็
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ
เออ
ใช่กำลังคิดอยู่ว่าจะเดินยังไงดี
อ่า
จะเดินแบบ keep cool หรือว่า เราจะปล่อยตัวปล่อยใจ
มีตกลงกันหรือยังตกลงกันหรือ
ยัง
คือ
ยังว่าของคู่เราแบบไหนดี
คือ
คือเขาก็มี concept ของเขาว่าเขาอยากให้เราเดินแบบทะมัดทะแมงหน่อยให้
ครับ
อ่า
สมกับรองเท้าของเขา
เราต้อง keep
ครับ
แต่ว่า
cool เนาะ
แต่ว่าด้วยความเป็น character ของเรามันอาจจะมีความดุกดิกอยู่บ้างครับก็เดี๋ยวจะ
เออ
ครับ
พยายามปรับตอนเดินให้ดูเท่ขึ้นครับ
ครับใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้มาแบบ all black ทั้งคู่เลยนะเออ
เออ
ครับ
ต้องแบบ cool ๆหรือเปล่า
เออ
อ่าปีนี้ปีนี้ปีนี้เป็นปีเริ่มต้นใหม่เราอยาก
ครับต้องรอดู
cool ๆนะเพื่อน
อืมใช่ครับ
เออ
เออเราจะ keep cool กันทั้งปีเลยไหมคะปีนี้
ครับ
ทั้งทั้งปีครับ
ถ้าเป็นไปได้ครับ ครับ
เราคิดว่าจะมีแบบว่าความพิเศษอะไรโชว์ไหมคะวันนี้อ่าเราสองคน
สะดุดไหมเพื่อน
<laughs> สะดุดเหรอ
เราเดินโชว์รองเท้าไงเราก็
ความพิเศษ
อ่
เราเรามา
สะดุดเราก็โชว์รองเท้า
า
ขายขำเรามาขายขำ
ใช่ ไม่เราขายเท่ปีนี้ปีนี้คอนเซ็ปต์ของเราคือขายเท่ขายหล่อขาย
อ๋อเราขายเท่ ครับ
ปีนี้ไม่ขายขำเลย
cool
ครับไม่ขายครับ
ไม่ขำครับ
เออ
หรอ
จะพยายามครับ
จดแล้วนะจดแล้วนะเดี๋ยวแบบไม่ขำนะ
ครับ ครับ
จะพยายามครับ
สำหรับปีนี้เรา ปีนี้งานเราปีนี้มีผลงานอะไรกันบ้างที่จะให้ติดตามกันนะครับ
อ๋อ
ครับก็เร็วๆนี้ก็พระจันทร์มันไก่ครับ
ครับเร็วๆนี้
อ่า
ครับผมแล้วก็ ourskyy สองครับแล้วก็ Moonlight
โอลิ OnlyFriends
เอ็นอ่า
Only Friends ครับ
OnlyFriends ครับก็ปีนี้มีผลงานให้ติดตามทั้งหมดสามเรื่องครับ
ใช่ฮะ ครับ
คืองานคู่ทั้งสามเรื่องเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มต้นสตาร์ททำงานบ้างหรือยังตอนทั้งสามเรื่องนี้
อ่าจริงๆ Moonlight Chicken เนี่ยเราถ่ายจบปิดกล้องกันไปเรียบร้อยแล้วครับก็จะได้รับชมเร็วๆนี้แหละครับส่วนอีกสองเรื่องกำลังอยู่ใน
อ่าฮะ อ๋อ
process การเตรียมตัวถ่ายทำครับ
อืมก็ก็สองก็สามก็ต่อเลยหรือว่ามันมีทับซ้อนกันอยู่
ครับ
อ่าไม่แน่ใจเหมือนกันครับเรื่อง process ระยะเวลาในการถ่ายทำแต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงแบบเตรียมตัวอยู่ครับ
อืม
ครับ
อย่างนี้ปีนี้ก็คือเราจะได้เห็นเฟิร์สข้าวตังทั้งปีเลยไหมเอ่ยเออ
เออสาม
ผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นพวกเราทั้งปีเช่นกันครับ
แน่นขนาด
ครับผมใช่
ก็ถ้าเป็นไปได้ครับ ครับ
<laughs> ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
แต่ละเรื่องมันจะมี แตกต่างกันยังไงผลงานแต่ละแต่ละชิ้น
แต่ละเรื่องแตกต่างกันยังไงเหรอครับ
ครับผมก็
เอา Moonlight ก่อน
Moonlight ก่อนก็จะเป็นดราม่าโรแมนติกครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับก็จะ จะจะจะมีความต่างจากคาดครับผมก็จะโตขึ้นจากคาดครับส่วน Only Friends ครับก็
ครับ
จะจะเด่นในเรื่องของความ
ดูเดือด
ความแซ่บเออความแซ่
อ่า
อ๋อเหรอ
บครับ
ใช่ครับก็
ใช่ฮะ
OnlyFriends จะเป็นเรื่องของความแซ่บความดูเดือดของของคนที่เขาเป็นวัยมัธยมไม่ใช่มัธยมสิวัยมหาลัยเพราะว่าเป็นการถ่ายทอดของเด็กมหาลัยครับ
ไว้มหาลัยครับ
อันนี้คือข้ามข้ามแล้วจากคาดคาดคือเด็กมัธยมนี่มหาลัยละ
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็จะแซ่บขึ้น
จะแซ่บเกิน
แซ่บแซ่บขึ้นนิดนึงครับ
ครับ นิดนึงครับใช่นิดนึง
นิดนึงครับ
คู่เราจะแซ่บขนาดไหน
รอติดตามดีกว่าครับรอติดตามนะ
นิดนิดเดียวครับใช่ ครับ
แล้วอย่างคาดอะค่ะคือแบบเหมือนแบบได้รับเสียงวิจารณ์ดีมากได้รับรางวงรางวัลอีกอะไรเงี้ยเออกดดันนะ
เออ เออเป็น ผลงานล่าเป็นผลงานพิชิตรางวัลปีหนึ่งมา
เออเป็นคู่เราอ่ะเราจะแบบกดดันนะสำหรับผลงานต่อๆไป
อ่า
จริงๆไม่กดดันนะครับเป็นเหมือนกับรางวัลให้พวกเราตั้งใจทำผลงานต่อไปให้ดียิ่งขึ้นครับ
ครับ
อย่างนี้แสดงว่าคาดหวังนะว่าแบบเอ้ยอย่างนี้คือคาดแบบว่า feedback ดีได้รางวัลด้วยแล้วต่อต่อไปเนี่ยเราคาดหวังไหม
โอ้คาดหวังไหมนะครับจริงๆ
คาดหวัง
จริงๆทุกเรื่องเราตั้งใจทำผลงานให้มันออกมาเต็มที่ที่สุดอยู่แล้วครับส่วนเรื่องรางวัลหรือว่าเรื่องกระแสอื่นๆเนี่ยอันนี้เราอยู่เหนือการควบคุมของพวกเราจริงๆพวกเราก็แค่ทำงานของพวกเราให้เต็มที่ที่สุดครับ
ครับ ครับ
แล้วอย่างต่อต่อไปนี่คือตกลงจะเป็นเฟิร์สข้าวตังหรือข้าวตังเฟิร์สคะเนี่ย
เรื่องนี้เนี่ยยังไงเพื่อนให้คุณตอบ
อ่า
เรื่องเรื่อง
จะสลับโพลเหรอ
ทำได้ครับเรื่องเรื่องได้หมดเลยครับแล้วแต่แล้วแต่ทุกๆคนจะมองเลยครับใช
ใช่ครับ ใช่ครับ
่
ฟรีครับให้ทุกคนตัดสินใจกันได้เลยครับ
ครับผม
ให้คุณให้ทุกคนจัดโพลกันเอง
ได้เลยครับคือ
ครับได้เลยครับ
แล้วแต่แล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยเพราะว่าพวกเราสองคนไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วครับ
ครับ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ฝากพวกเราหน่อยค่ะ ฝากงานวันนี้แล้วก็ฝากผลงานของเรา
ครับผมก็ฝาก
โอเค
งานวันนี้ด้วยนะครับ
ครับ
เป็นงานเดินแบบครั้งแรกของพวกเราสองคนเลยนะครับยังไงก็ฝากดูกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากผลงานที่จะตามตามมาอีกด้วยนะครับฝากทั้งเฟิร์นแล้วก็ข้าวตังด้วยครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับ ฝากด้วยนะครับ
อะไรนี่อยู่นี่
อ๋อตรงนี้
เออเขาตังเออมานี่ก่อนมานี่ก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงจะถ่ายรูปก่อน
อ่ะ
เออ
ก่อนก่อนอ่ะพี่หนุ่มพี่หนุ่มก่อนนะคะกล้องนี้ก่อน
อ่ะ เปิดก็ตังลูกหนึ่งสองสาม รูปหนึ่งสองสาม
สองคนต่อกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะลูก
เดี๋ยวได้อีกทีพี่สายตาอ่ะเปิดก็ตังก่อนนะหนึ่งสองสาม โอเคพี่ได้ละ
กล้องบนหน่อยค่ะ
ได้แล้วไม่เป็นไร
กล้องบนหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามกล้องบนหน่อยครับ
ครับผลนู้น
บนหนึ่งสองสามโอเคกล้องนี้นะคะ
ครับ
พี่ขอท่ากระต่ายหน่อยหมูกระต่ายให้
อ๋อปีกระต่ายอ่ะ
อ่าปีกระต่ายให้ทีหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ สอง หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับ ครับ
ตรงกลางเลยครับ
ครับ
อ่ะตรงตรงพี่แจนหน่อยครับกล้องนี้ครับ
ท่านี้ได้ไหมเพื่อน ท่านี้ได้ไหม ครับ
อ่ะ
อ่าโอเค อ่าไล่ไล่ไป
ครับผม
อาจารย์จัดการค่ะลูก
ครับ
เอาเร็วๆค่ะ
ครับ
น้องต้องน้องต้องไป standby แล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวไล่ไปนะเดี๋ยวไล่ไปนะ
เดี๋ยวไล่ไปเดี๋ยวไล่ไป
เอาเอาเอาจุเปิดครับตังไล่ไปเลยทีละมุมทีละมุม
ได้ยังเพื่อน ได้ยังเพื่อน
โอเคตรงกลางครับ
ได้นะได้นะ
ตรงกลางครับ
ครับ
ต้องอยู่ตาลูกต้องอยู่ตา อยู่ตาเสื้อขาวอยู่ตาเสื้อขาว
อยู่รับเสื้อขาว ไปเอสีน้ำตาลไปเอสีน้ำตาล
ลากลากไปลากไปถ่ายรูปกับให้ฉันหน่อย
ครับ
ได้ป่ะ เอาไปแล้วว่า
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
แต่มาถ่ายรูปร่วมจุงดังกันเถอะ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แกไปถ่ายรูปกับจุงดังยังไม่ถ่าย
ขอบคุณ